တာလည်းရလို့ပါနဲ့မစတဲ့ဟဲ့ကိုပါမလား
เขาบอกว่าเขาต้องการมิสเตอร์แฟรงค์มากเลย เขาบอกทำไมไม่ชวนมิสเตอร์แฟรงค์มา
ทำไมกัน
တဲ့ဝ တဲ့ဟဲ့ခွေးရနဲ့ဟဲ့ခွေးပါမလား
เขาบอกทำไม
ทำไมกันถ้าเจ้าเจอ เจ้าแฝงด้วย เจ้ามีหัวแดงกับมัน
เนี่ยเราที่ตักการเนี่ยบ้าไปแล้ว
အကကြတဲ့လကခွေးနေတော့ကကြနဲ့
เขาบอกว่า
တဲ့ဟဲ့ခွေးပြပါမလား
ท่านชายเขาบอกว่าทำไมมิสเตอร์แฟรงค์ไม่หาร่างให้นางตะเคียนนางตะเคียนเขากดมากแล้วเนี่ยทีซีทุกคน
เจ้าฟังไปเถอะ
结果呢？
เจ้ามัวได้ทำชั่วอยู่ได้
เขาบอก
เจ้าทำเยี่ยงเลย
นั่นนี่
มันเป็นผลต่อเจ้าของเจ้าเองที่เจ้าทำอย่างนี้
เนี่ยพี่ซี
ข้าเกรงว่า เจ้าจะรักษาตัวเจ้าไม่ได้อีก
ဟဲ့လာရနေဘယ်ပါလဲဝါ
เขาบอกมาหลอกมาหลอกเขาหลายรอบแล้วนะ
รอเลยเจ้า
อ๋อหลอกแต่มึงแหละ
တဲ့ဟိုကခွင်းနေတော့ကြတာဟဲ့ခွေးရနေ
เขาบอกว่าทำไมมิสเตอร์แฟรงค์ไม่หาร่างให้นางตะเคียนเขา
ที่เจ้าฟังไม่หา มันไม่อยากจะให้เจ้าทำผิด
อาจารย์เอเอดอยเฮนะก็เอดอยเฮตะการเนี่ยก็คือเนี่ยนอกจากจ้าบาอาจารย์ปีนมากะมาดามีมี
ข้าบอกเจ้า เจ้าหาทำ
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พีซีทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับ ก็ได้เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้นะครับพี่พีซีทุกคน ผมจะกลับมาพิสูจน์นางตะเคียนอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ครั้งก่อนผมเคยมากับท่านชายนะครับ เหมือนกับว่านางตะเคียนดวงวิญญาณดวงเนี้ยเหมือนกับว่ามันอาฆาตแค้นใครสักคนหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่ามิสเตอร์แฟรงค์หรือเปล่านะพี่พีซีทุกคนเหมือนกับว่ามิสเตอร์แฟรงค์เนี่ย เหมือนกับว่ารับปากกับดวงวิญญาณนางตะเคียนนะว่าจะไปหาร่างคืนให้เขานะ ซึ่งตอนนี้มิสเตอร์แฟรงค์ก็ยังไม่ได้ไปหาร่างเขาสักทีนะข้อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเพราะสาเหตุอะไร ข้อในค่ำคืนเนี้ยผมอยากจะมาพิสูจน์ดูว่านางตะเคียนตัวเนี้ยยังจะอาฆาตแค้นใครอีกหลาย ๆ คนหรือเปล่าเพราะในค่ำคืนนี้ ผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพี่ๆทุกคนก่อนที่ผมจะมาเนี่ย ผมก็ต้องปรึกษากับท่านชายก่อนนะท่านชายบอกว่า ถ้าเจ้าจะไปนะ ให้เอาของดีติดไม้ติดมือมาด้วยนะ ก็ของดีก็อยู่ในกระเป๋าผมนะพี่ๆทุกคน และเมื่อก่อนก็คลิปที่ผ่านมานะพี่ๆทุกคนเหมือนกับว่าท่านยิงเพชรบอกผมว่าถ้าจะไปไหนมาไหนหรือว่าจะเข้าป่านะ ให้เอาของดีติดตัวที่ท่านท่านพี่ท่านชายเอาไว้ให้ผมด้วยนะก็ตอนในค่ำคืนนี้นะ ผมก็พาท่านชายมาด้วยนะพี่ๆทุกคน ซึ่งตอนนี้ท่านชายก็พร้อมที่จะไปหานางตะเคียนแล้ว
เจ้ามนุษย์พร่ำอยู่ได้
พอตอนนี้ท่านชายก็ท่านชายก็เริ่มโมโหแล้วนะพี่ๆทุกคนพอท่านชายบอกว่าอยากอยากไปเผชิญกับดวงวิญญาณนางตะเคียนเหลือเกิน
เล่นเถิด
พอครั้งที่แล้วที่ท่านชายเจออะเหมือนว่านางตะเคียนจะเข้ามาทำร้ายผมนะ แต่โดนท่านชายเล่นงานก่อนนะพี่ๆทุกคนก็เอาอย่างนี้นะพี่ๆทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมกับท่านชายจะไปไปเลยไหมท่านชาย
我也差了，
ไปเลยครับ
ข้าพเจ้านั้น
ไปครับท่านชายซึ่งตอนนี้
นั่นพ่อหมู
ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมกับท่านชายเนี่ย เราจะไปพิสูจน์ตรงไร่นาของผมนะ ที่มีนางตะเคียนนะ ที่พวกพม่าอยู่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพม่าสองคนนั้นจะอยู่หรือเปล่านะน้องพม่าสองคนนะผมคิดว่าได้ครับเวลากลางคืนนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่หรอกนะใช่ไหมท่านชาย
ข้าไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็ลองดู
แต่โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะพี่สีโทนครับเหมือนมีเงาอะไรไม่รู้เหมือนกันนะไปแล้วท่านชายซึ่งตอนนี้ท่านชายก็นำหน้าผมไปนะครับ พี่พี่สีทุกคน เดี๋ยว เราจะไปตรงกระต๊อบหลังนั้นนะพี่สี่คนที่น้องพม่าสองคนนั้นอยู่นะผมไม่รู้ว่าตอนนี้น้องเขาอยู่หรือเปล่านะและตอนนี้น้องพม่าเขาก็ได้หวนยุ่งหวนจ้าเป็นที่เรียบร้อยนะหลังจาก
เจ้ามากับข้าเจ้ากลัวหรือไม่
ผมไม่กลัวครับท่านชาย เพราะหลังจากที่ท่านหญิงเพชรผมไปหาท่านหญิงเพชรท่านหญิงเพชรบอกว่าถ้าจะไปไหนมาไหนให้พบของติดตัวไว้วันนี้ผมก็ได้เอาของติดตัวที่ท่านชายให้ผมไว้แล้วครับ
มันก็ดีแล้ว
ครับผม
เจ้าพกติดตัวไว้
ครับผม
ไม่เช่นนั้น ข้าไม่สามารถดูแลเจ้าได้หรอก
ครับซึ่งตอนนี้เราก็ไปใกล้ถึงกระต๊อบแล้วนะพี่สีทุกคนนะท่านชายนี่เขาเดินแบบไม่ต้องใช้ ไม่ต้องส่องไฟมันมากนะเขาเดินแบบปุบปับปุบปับเลยนะเพราะผมไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้เจอ
เจ้าเชน
ครับผม
บ้านเจ้าอยู่ที่ไหนกัน
อะไรนะครับ
บ้านของเจ้าอยู่ที่ไหนกัน
ฟันอะไรครับ
บ้านของเจ้าไง
อ๋อบ้านของผมอยู่อยู่ใกล้ๆกับบ้านมิสเตอร์แฟงครับ
ทำไมข้าไม่เห็นล่ะ
ครับผมเพราะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาท่านชายไปเที่ยวที่บ้านผมนะ
มันก็เอาสิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านชายไปกิน
ข้าก็อยากไปบ้านเจ้าเหมือนกัน
ได้ครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงกระต๊อบแล้วตดูดิครับ น้องพม่าสองคนที่อยู่นะเขาก็ได้ได้ทำการหวดยุ่งหวดยาเป็นที่เรียบร้อยนะพี่ FC ทุกคน แต่กลางคืนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่หรือเปล่านะ หรือว่าน้องเขาจะไปนอนที่อื่นหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะนี่นะท่านชายเป็นไงบ้าง ได้สัมผัสถึงดวงวิญญาณบ้างไหมดวงวิญญาณของตะเคียนไหม
ข้าไม่ทำไม่ได้เลยอ๋อ
นี่ครับ
ก็ไม่น่าไว้วางใจแต่เช่น
ครับผมท่านชาย
เจ้าควรระวังตัวด้วย
ได้ครับ ท่านชายเจอ เป็นไงบ้างครับท่านชาย
ก็จะสวยดียังดูดี เจ้าได้เชียนเจ้าอยู่ที่ไหนกัน
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะพี่ทีทุกคน เดี๋ยวท่านชาย เดี๋ยวเราขึ้นมานั่งข้างบนก่อนก็ได้ เพราะตอนนี้ฝนมันจะตกเดี๋ยวเราขึ้นมานั่งคุยกันข้างบนก่อนนะพี่ทุกคน ขึ้นเลยครับท่านชายขึ้นไปนั่งข้างบนเลยครับ
อืม
นี่ครับท่านชายก็ท่านชายดูที่นอนของน้องพม่าสองคนนั้นดิท่านชาย
อืม
ดูดิครับพี่ FC ทุกคนนี่ครับ
น่าเวทนาดีนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
ข้าอยู่บนแห่งนี้ข้าสัมผัสได้อะไรบางอย่าง
เดี๋ยวครับท่านชาย
แต่ไม่ไม่ถึง
ใช่เลยครับท่านชาย
ใช่
ท่านชายสัมผัสถึงอะไรได้ครับ
ข้าสัมผัสได้ ข้าข้อไปเลยสักพัก
ได้ครับที่ตอนนี้ท่านชายจะนั่งเหมือนเขาทำพิธีอะไรสักอย่างนะพี่ทุกคน มีพวกมือไม้ผมสั้นหมดเลยนะ
อืม
มันเหมือนซะเดี๋ยวผมต้อง
มันใกล้มาถึงแล้ว
อะไรนะครับท่านชาย
นางตะเคียน
ขอโทษด้วยนี่มันซะนางเขียนมาแล้วครับพี่ FC ทุกคน เฮ้ย ท่านชาย
ใช่
ที่ตอนนี้ท่านชายก็สัมผัสได้ถึงนางตะเคียนนะพี่ทุกคน
แต่เจ้าไม่ต้องกลัว
ครับผม
เจ้าอยู่กับข้าทั้งคน
ครับ
ถ้าเจ้ากลัวเจ้าเป็นหมาเลย
ผมจะไม่กลัวอยู่แล้วเพราะผมมีของดีท่านชาย
งั้นก็ดีที่เจ้าไม่กลัว เจ้าขึ้นนั่งนี่สิ
ได้ครับ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งข้างบนกันนะพี่ FC ทุกคน ได้ครับท่านชาย
ข้าจะถามเจ้าแข้งมันเป็นคนยังไงเลย
ใครครับ
เจ้าแฟง
อ๋อ มิสเตอร์แฟรงค์นี่เขาเป็นคนดีมากเลยนะท่านชายเหมือนกับว่าตั้งแต่ท่านหญิงเพชรมาอยู่กับท่านมิสเตอร์แฟรงค์เนี่ยท่านหญิงเพชรก็มีเหมือนมีความสุขแล้วมิสเตอร์แฟรงค์ก็ดูแลท่านหญิงเพชรอย่างดีเลยครับ
มันก็ดีเฮ้ยถ้าน้องถ้าน้องข้าก็มีความสุขดีนะ
เฮ้ยท่านชาย เฮ้ย ท่านชาย
มาเลยเจ้าเจน
ครับผม
เจ้าเอาข้าสงสัยหมดเลย
นี่มา
เจ้านี่
โอ้
เจ้าอย่ากลัว
တော်လည်းရလို့ပါနဲ့မစတဲ့ဟဲ့ကိုပါမလား
เขาบอกว่าเขาต้องการมิสเตอร์แฟรงค์มากเลยเขาบอกทำไมไม่ชวนมิสเตอร์แฟรงค์มา
ทำไมกัน
တဲ့ဝ တဲ့ဟဲ့ခွေးရနဲ့ဟဲ့ခွေးပါမလား
ทำไมกันถ้าเจ้าเจอ
เขาบอกทำไม
เจ้าแฝงด้วย เจ้ามีเหตุแดงกับมันฮะ
เนี่ยดอที่ตาขกานเนี่ยบ้าไปแล้ว
အကကြတဲ့လကခွေးနေတော့ကကြနေ
เขาบอกว่า
တဲ့ဟဲ့ခွေးရပါမလား
ท่านชายเขาบอกว่าทำไมมิสเตอร์แฟรงค์ไม่หาร่างให้นางตะเคียนนางตะเคียนเขากดมากแล้วเนี่ยทีซีทุกคน
เจ้าฟังไปเถอะ
结果呢？
เจ้ามัวได้ทำชั่วอยู่ได้
เขาบอก
เจ้าทำเยี่ยงเลย
นั่นนี่
มันเป็นผลต่อเจ้าของเจ้าเองที่เจ้าทำอย่างนี้
เนี่ยพี่ซี
ข้าเกรงว่า เจ้าจะรักษาตัวเจ้าไม่ได้อีก
ဟဲ့လာရနေဘယ်ပါလဲဝါ
เขาบอกมาหลอกมาหลอกเขาหลายรอบแล้วนะ
รอเลยเจ้า
โอ้หลอกแต่มึงเลย
တဲ့ဝလာကခွနေနော်ကကြတာဟဲ့ခွေရနေ
เขาบอกว่าทำไมมิสเตอร์แฟรงค์ไม่หาร่างให้นางตะเคียนเขา
ที่เจ้าฟังเหมือนหา มันไม่อยากจะให้เจ้าทำผิด
อาจารย์เอเอดอยเฮนะก็เอดอยเฮตะการเนี่ยก็คือเนี่ยนอกจากจ้าบาอาจารย์ปีนมากะมาดามีมี
ข้าบอกเจ้า เจ้าว่าฟังดี
อาจารย์มึงนมาได้คือ
ရစညာပါ
เขาบอกเขาไม่ใช่
ရေတော့ကရင်တော့ကြတော့
เขาต้องการร่างเขาอย่างเดียวนะ
เจ้า
พี่ซีคน
ข้าก็อยู่เจ้านะ
อาจารย์ที่เคยนะคือกิริยออาจารย์เตเนี่ยดอกบ้า
ရေတော့ကရင်တော့ကြ
เขาต้องการร่างเขาอย่างเดียวนะพี่ซีทุกคนซึ่งตอนนี้ ท่านชายเขาต้องการร่างเขาอย่างเดียวนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอขยับเฮ้ยอะไรวะแล้วเราจะเอายังไงดีอะท่านชาย
结果还要把可可。
เขาบอกว่าให้ให้กลับไปตามมีแต่แฟงมา
ข้าไม่กลับ
แล้วตะกี้ป่ะ
เจ้าเป็นผู้ข้าได้
แล้วก็มาเวด้าซิต้องมีป่ะ
จิตว่า
เนี่ยท่านชายดูดิครับเหมือนเขา
ข้าเดินเจ้า เจ้าทำอย่างนี้อีกเลย
อาจจะ อาจจะเต้นมามาอ่าขมัดน้องมีระบา
ရစညာပါခက်ခဲဝနေဤတော့တာကလာခွနေနော်ကြနေတော့
เขาต้องการร่างร่างเขาต้องการมีแต่แฟนคนเดียวให้มาละ
เจ้าไม่ทำผิดจะได้ เจ้านี่
เนี่ยระบ้าฮะอาจจะเต้นเนี่ยระบ้า
ရစညာပါဤတော့နေကနော်ကြနေတော့
เขาต้องการร่างเขาอย่างเดียวท่านชาย
เจ้าอย่าไปกับข้า
แล้วก็มาอีแหละ
ฮะ
เนี่ยโดนมือแหละเนี่ย
结果你那个呢？
เขาว่าไปตามมิสเตอร์แฟรงค์อย่างเดียวนะพี่ซีทุกคนท่านชาย
ข้าเดินเจ้าแล้วเดินเจ้าอีก
อาจจะแต่บลอนะแต่บวอลยอ
อย่าไปวิ่งอย่าไปโดนนอกจากมีอ่ะ
เขาต้องการล่างอย่างเดียวนะพี่ FC ทุกคน
บ้าละเต้นเลยคุยนี่อันนี้บ้าเลยแค่คุยไปเนี่ย
ข้าไม่สั่งให้เอามา
แกเดี๋ยวที่ในชิงนอกกระจับอะ
เจ้าทำไม
แล้วก็มาไม่ได้ซิเมีย
那最还叫了妹妹来，也马上被这里嘛还有嘞。
เขาบอกว่าทำไมพวกเจ้าเอาอะไรมาถึงเขาเข้ามาทำร้ายท่านชายไม่ได้นะพี่ FC ทุกคนเหมือนท่านชายมีของดีนะ
เจ้านี่เจ้าไม่คิดกันเลย
นี่นะครับเหมือนกับว่านางตะเคียนเนี่ยจะคาดแค้นมิสเตอร์แฟรงค์มากเลยอยากจะเอาร่างเขาคืนอย่างเดียวนะพี่พี่พี่ FC ทุกคน
啊！
โดนแล้ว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 พี่ FC
เจ้า
ไปไหนแล้วท่านชายหายไปไหนแล้ว เหมือนกับว่าอยากจะลองดีกับท่านชายใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตลงจากที่ตรงนี้ก่อนนะพี่ FC ทุกคน
ข้าไม่ออกกำลังกายเลย ข้าแค่ทำนิดเดียว
เล่นนางไปไหนแล้ว
ทำไมมาพวกนี้ ช่างอ่อนแอเหลือเกิน
นางตะเคียนเนี่ย
ข้าเกรงว่า ภายนอกนางอาจจะรุนแรง แต่ภายใน
อืม
นางคงเจ็บปวดมากดูเลย
ใช่ครับ นี่นะครับนครเฮ้ยพี่พี่ FC ทุกคนดู
เจ้าเป็นจริงได้
นี่ครับ เหมือนกับว่านางตะเคียนนะครับเมทัลนี่ครับ
บ้าเลยที่บ้าอะไรอย่างเราเนี่ยฮะนี่นี่เราคือน่าจะมีอะไรบ้าเลยที่เชื่อสิหรอ
เขา เขาต้องการร่างอย่างเดียวนะท่านชาย
เจ้าอย่าไป
ท่านชาย ดูดิครับ
ข้าไม่ทำอะไรเจ้าแล้ว
เหมือนนางตะเคียนเหมือน
เจ้าโปรดใจเย็น
อาจารย์มาดูนะละบา
เจ้าบ่ได้ข้างล่างของเจ้า
เนี่ยดอกคือกินนอกกระจาเนี่ยอย่าตาขกายก็ก็คือจินาอาจารย์ก็คือจินานะบ้ามาบาดูเบดาบานะฮุกอ
ไม่ใช่คือ
เขาบอกให้ท่านชายเขาบอกให้เรากลับไปหาเลยร่างเขา
ไม่แบบที่เขาตั้งใจแล้วเห็นรอยอยู่ในบอกว่า
เจ้าอย่ารีบร้อน
ไอ้เต้นน่ะสากลอดึกที
มันไม่หยุดเอาคนอื่นเจ้า เจ้ารู้หรือไม่
ตาเตือคานเนี่ยเจ้าก็คือนะเยอะนี่นะครับ
ข้ารู้นะเจ้า ในใจนะเจ้า ช่างอ่อนแอเหลือเกิน ข้าไว้ใจเราดีว่าเจ้าอยู่คนเดียว
แล้วท่านชายจะเอาไงดี เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้เราคงต้องไปหาร่างให้นางตะเคียนนะพี่ FC ทุกคน เพราะตอนนี้มิสเตอร์แฟรงก์ก็เหมือนกับว่า
เจ้าอย่าเพิ่งรับปาก
อืม
มันจะเกิดอะไรไม่ดีต่อเจ้า เจ้าคงไม่รู้หรอกนะ
ครับผมท่านชาย
เจ้ารับปากว่าเจ้าจะหาให้นาง
ครับ
เจ้าต้องหาให้ได้ ไม่เช่นนั้นนางตะเคียนจะเอาเจ้าแน่เจ้าเชน
อืม ก็เหมือนกับมิสเตอร์แฟรงค์ใช่ไหมอืม
เจ้าหาคิดบ้าง
ครับผมท่านชาย ที่ผมคิดไม่ถึงจุดนี้ดูดิครับนางตะเคียนมันคาดแค้นเรามากเลย คาดแค้นใครต่อใครก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เหมือนกับว่ามันอยาก
เขาจะเอาไงอ๋อ
แล้วก็มาอีกแล้ววิ
结婚呀，
เขาบอกให้เรากลับไป
你那个还还去我。
เขาบอกให้ไปหาร่างเขาให้ได้ แล้วเขามากลับมาหาเขาดูวิญญาณเขา
ลังกันเลยเงินก็จิไอ้ข้าไม่เอาลังหมดนู่นนะ
อืมจะได้แกโจลูกตาจุ
我结婚。
เขาบอกให้เราไปเลยท่านชาย
เจ้าเดินไปก่อนเลย
ไปครับ ไปแล้วท่านชาย เดี๋ยวพี่พี่เสีย เดี๋ยวตอนนี้ท่านผมจะพาท่านชาย เหมือนกับว่าให้ท่านชายตามหาร่างเขาก่อนนะ ไปครับท่านชาย ซึ่งตอนนี้เหมือน
เอามาเถิดไปเถิด
ท่านชายเหมือนกับว่าท่านชายจะกลับไปหาร่างให้เขาใช่ไหม
ร่างข้าหายได้แต่ข้าไม่เอาร่างมนุษย์
อ๋อ เหมือนท่านชายจะไปเอาร่างร่างคนตายมานะพี่พี่ FC ทุกคน แต่เราจะไม่เอาร่างมนุษย์มาให้เขานะเพราะถ้าเป็นร่างมนุษย์ไม่ได้ใช่ไหมท่านชาย
นางไม่ถูกใจ
อืม
ก็ช่างนางเถิด
ครับ เอางี้นะพี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมกับท่านชายจะกลับไปหาร่างให้นางตะเคียนก่อนนะ อาจจะไม่เป็นร่างมนุษย์นะ อาจจะเป็นร่างของคนตายแล้วก็ได้นะพี่ FC ทุกคน เอางี้นะพี่พี่ FC ทุกคน เดี๋ยวผมกับท่านชายเนี่ยจะขอตัวลาก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าเราหาร่างเขาได้เราเราจะมาให้เขาใช่ไหมท่านชาย ไปนะครับพี่ FC ทุกคน ยังไงก็ต้องขอฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ